ป๊าดหมองนี้ครับเบิ้งพี่น้อง ดอกงามเลยเนี่ย ยังแต่กกครับ ขนาดยังแต่กกยังออก ปื๊ดดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ครับลุยลุยลุย โอ้หมานอยู่บ่ได้พี่น้อง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกช่องที่คนมักเลาะครับ วันนี้พบพ่อกันอยู่ทั้งโขกทั้งปลานะพี่น้องเนาะ เออ พอดีบ่าวเพียรโทรมาบอกว่ามีกระเจ้าได้เห็ดกระด้างลงไปนะครับ เขาก็เลยว่าสิมาเลาะเบิ่งเนาะ <laughs> หลังจากที่ฝนตกลงมา ตั้งแต่มือเขาจับอึ้งพุ่นละพี่น้อง บัดนี้มีกระเจ้าเพิ่นเก็บเห็ดกระด้างลงไปได้หลายคนเนาะ เขาก็เลยว่าสิมาเบิ่งขอนที่เขา เคยได้เคยเอาล่ะครับ กะบ่ฮู้ว่าสิเหลือเขาเจ้าบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าเก็บไปแล้วเขา เออเขาเอิ้นจังไดล่ะโพดขายคือหยังประมาณเนี่ย <laughs> เขายังขึ้นมาเนาะไปครับนี่ก็ลุ้นกันเบิ่งแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาลังเทียหลอดตาเขาจะขอนสองขอน พอได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ไปครับ โอ้ครับมาหอดขอนแล้ว เรียบร้อยครับ บ่ทันเขาเจ้าเนาะโอ้ให้เขาเจ้าเอาหลายอยู่เนี่ย เพิ่นจงไว้ดอกนี้หน่อย ให้เอาไปหมดเศร้าเลยครับเบิ่ง เบิ่งอันนี้เพิ่นจงได้นี่พี่น้อง โอ้ เสียดายเด้พี่น้องครับขาวหลักตลอดขอนปัดโอ้ไปหาขอนไม้ครับ โอ้ครับขอนนี่ยังยัง <laughs> ขอนนี่เหลียตาอยู่เนาะพี่น้องโอ้ โอ้บ่ทันนี่ บ่ทันนี่นั่นเลยครับบ่ทันนี่เป็นกระด้างครับอ่อนๆอยู่มูนี่แห้ง นี่เลยครับ กระด้างเดือนมีนาเด้อพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ คลิปใหม่ล่าสุดครับเห็ดกระด้างน้ำฝนเนาะ บางขอนก็ ไฟใหม่ครับ <laughs> เอาบ่ได้ ขามมาทางนี้พี่น้อง ดอกนี้ ได้อยู่ครับ อ่อนอยู่พี่น้อง บดเห็ดขอนเห็ดลมเนาะ นะครับ ท้องยังบ่ดำเลย แกงได้อยู่นี่ ออกบ่หลายครับขอนนี่ เบิดแล้ว ครับเราไปรุ่นขอนต่อไปเนาะ เบิ่งขอนนี่ครับโอ้ห้อยไฟใหม่ โอ้แต่ว่าขอนเฮ็ดบ่ใหม่ครับ โอ้ออกอยู่ครับ <laughs> โอ้ขอนนี่ถ้าออกคักนี่ กระตาหนึ่งกับบ่พอใส่เลยพี่น้อง โอ้พูนครับอยู่ตรงปุ่นเนาะปุ่นเนาะ ปุ่น เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนครับเดี๋ยวจังเขาไปเอาทางปุ่น โอ้ยยื้อหอดบ่ละพี่น้อง อันนี้จะเป็นขอนตะเคียนหินครับ อู้ดึงยาก อู้อ่อนอยู่ครับอ่อนอยู่ ครับเดี๋ยวเขาไปเอาทางนี้ เอาสองดอกนี้ก่อนครับ อืมอันนี้อยากสิเป็นกระด้างแล้วพี่น้อง ดอกง่ายดีอยู่ครับ ขอนนี่ เสียแต่ออกบ่หลายเนาะ แต่บ่าว่าขนาดจะพอได้กินอยู่ดอก พอแล้วเวลาอยู่ ย้ำเด้อครับเด้อย้ำเดือนมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ <laughs> ไม่ใช่คลิปเก่าแต่อย่างใดเด้อพี่น้อง คลิปสั้นคลิปยาวเบาก็สิลงเด้อครับมีอยู่ประมาณขอนสองขอนนี่แหละเบาสิไปเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิออกบ่ออก ป๊าดหม่องนี้ครับเบิ่งพี่น้อง ดอกงามเลยเนี่ย วางกระเป๋าเก็บครับมองหลายๆยังบ่ทันเก็บเนาะเก็บทางนี้ก่อน ทางนี้ก็ ถือว่าหลายคือกันครับ อ่อนๆเลยพี่น้อง อ่อนมากท้องขาวจั่วครับ ขอนนี่ ถ้าพี่น้องจำได้ เคยมาเอากับ แม่น้องน็อตเนาะ แต่ว่าปีที่แล้วเขาบ่ค่อยทันเขาครับ บ่ค่อยทันเขาเจ้า อย่างงามเลยครับ มาขับลุยหมองมันหลายๆนี่ อู้เหนียวครับเหนียวก็ขอนพันจำ เพิ่งท้องครับยังขาวดีอยู่ โอ้หมองนี่ขึ้นซ้อนกันเลยพี่น้อง เอาถุงบักไงมา <laughs> ว่าแต่สิฟุก โอ้ยถ้าขอนนั่นเขาเจ้าว่าเอาก้อนนี่ จังได้กะ เต็มถุงพลาสติกครับ ขอนนั่นเคยจับไอ้เคยเก็บกับไอ้หน่อยก็นาลูกจ้างนี่ โหขอนเดียว ถ้าใส่ถุงปุ๋ยอะก็เต็มอ่ะพี่น้อง ขาวๆหมดแล้วครับขอนนี่ โอ้ เหลือกินไปเนี่ยนี่พี่น้องแต่ขั้วเดียวเนาะ ไปครับเดี๋ยวเรา ไปรุ่นขอนต่อไปครับ ขอนนี่ว่าแม่นสิพอได้ตื้มกันอยู่ดีพี่น้อง นะครับ ตื้มกันจักดอกก็เอาเนาะ อู้อันนี้เอาบ่ได้ครับ อู้ดึงบ่ออก กำหนึ่งอยู่ครับ อู้ยพี่น้องบางขอนนี่ขอนบักใหญ่เลยครับ <laughs> แต่ว่าบ่ค่อยออกครับ อู้ บัดอันขอนอันคนบ่พอก็ได้ <laughs> โอ้แต่ว่าอ่อน อ่อนเลยครับ ไปเบิ่งปลาย ไว้ออกทางปลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ไฟกับบ่ไหม้อย่างดี โอ้ปลายกับบ่ออก เออบ่ออกครับ โอ้พูนออกอยู่ออกอยู่พี่น้อง ออกหน่อยๆครับบ่ดก หน่อยปวดบ่เอา ไม่ดกไม่ดก <laughs> แสดงว่าเห็ดขอนนี่ออกบ่หลายเองครับ แต่ว่าอ่อนอ่อน ใบแห้งบ่ได้ยามันแตกพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องขอนนี่ ปีที่แล้วเขาได้บักยางหลายเลยเนี่ย ยาวนี่ เป็นขี้เถ้าครับ <laughs> โอ้ยจะได้ อู้นะ ยังแต่กกครับ ขนาดยังแต่กกยังออก ปื๊ดดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เอาครับลุยลุยลุย โอ้หมานอยู่บ่ได้พี่น้อง แกงไงเลยล่ะ เสียดายเนาะพี่น้องขอนนี่ถ้าไฟบ่ใหม่เนี่ยโหอาจจะออกหลายครับ ดอกน้องปันดีอยู่ครับเนี่ยเห็นปะ เออแสดงว่ายังแข็งได้อยู่ครับ ก็มดมดมองไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> เก็บขอนนี้แล้วก็สีเนี้ยล่ะครับเนี้ยบ้านล่ะ เสียดาย เสียดายเสียดาย ไฟมันใหม่ขอนเนาะ อ่อนดีๆนะพี่น้องเนาะ เอื้อนว่าขอนเฮ็ดกระด้างเฮาก็หูแค่บ่กี่ขอนครับ ไฟก็ไหม้ไป น่าจะเก็บเครื่องอะพี่น้องที่บ้าวไปเบิ่งบ้าวก็บ่ได้ถ่ายเนาะขอนใดไฟไหม้ก็ได้ <laughs> แต่ว่าได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าหมานเลยเด้พี่น้อง เฮ็ดกระด้างเดือนนี้นะได้กินแต่หัวปีเลยเนาะปีนี้กะ โคกกับเปียกกะซุ่มดีอยู่ครับก็บ่แน่ครับ ถ้ามีฝนซ้ำมาอีกอาจจะ เฮ็ดดินเฮ็ดโคกเฮาอาจจะออกก็ได้เด้พี่น้องเนาะ กับมื้อนี้ก็ กินเห็ดอันนี้ไปก่อนเนาะ <laughs> ก็ คลิปก็ เป็นคลิปใหม่เด้อพี่น้องย้ำอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่า บางท่านเพิ่นบ่เข้าใจอย่างคลิปอื่นอะครับ เฮาลงไปบางคนเพิ่นก็ว่าคลิปเก่าเนาะ ที่แท้มันเป็นคลิปใหม่ครับ เฮ็ดน่ะเฮาเก็บ วันที่ สิบเจ็ดมีนาคมเนาะพี่น้องคลิปเฮาอาจจะลงวันที่สิบแปดครับ ครับสำหรับความหมานประมาณนี้เนาะ กะจังใดกะขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อู้หมานหมานหมาน เอากับขี่รถผ่านมา <laughs> โอ้ หน่อไม้ไฟเกิดครับ เอาไปแกงใส่เห็ด ยอดเลยพี่น้อง อ่อนๆเลยครับ อืมเดี๋ยวไปเบิ่งทางปุ่นมีบ่พี่น้อง โอ้กอนั่นบ่เท่าใดครับ โอ้พุ่นพุ่นกอพุ่น ลงไปอึ๊บหมื่น โอ้ มีห้อยคนนั่นมาหักอยู่ครับ โอ้สองสามนอนนั่นงามเลย ป๊อดอ่อนๆเลย ออกบ่หลายปานใดครับเป็นหยังจังเอื้อนหน่อไม้ไฟ ไฟมันใหม่แล้วหน่อไม้มันโป่งขึ้นมาเนาะพี่น้องได้เอื้อนหน่อไม้ไฟครับ พอดีเลยเฮาพี่น้อง <laughs> แกงเห็ดใส่หน่อไม้ เข้ากันคักกันยังแล้ว หมดแล้วครับ เด็กกำหนึ่งอยู่กำใหญ่ๆอยู่นี่ หน่ออวะอ่อนๆเลย ไปครับกลับบ้านปะเนี่ย